สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Miu Mazda นะครับ วันนี้เอาของดีมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ชมกันนะครับ เป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยครับสำหรับวันนี้ครับ เป็น Mazda3 4 ประตู รุ่น SP นะครับ เป็นสี Platinum Quartz นะครับ คันนี้ส่วนลด 270,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้ครับ มีคันเดียวนะ เป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยครับ ใครอยากได้ส่วนลดเยอะๆครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางได้ ยังว่างอยู่นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก็วันนี้พามาชมเจ้าคันนี้นะครับ เป็น Mazda3 2.0 รุ่น SP 4 ประตูสี Platinum Quartz ครับ เป็นอีกหนึ่งสีที่ใครหลาย ๆ คนชื่นชอบนะครับ คันนี้เป็นรถผู้บริหารไมล์น้อยเปิดจำหน่ายนะครับ ราคาตัวรถของ Mazda3 SP เนี่ยอยู่ที่ 1,198,000 บาท คันนี้เนี่ยส่วนลด 270,000 บาทนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้ เป็นตัวท็อปครับ ระบบความปลอดภัยครบ หลังคาสลูป เครื่องเสียงโบสกล้องรอบคันนะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ มีคันเดียวนะ เพิ่งเปิดจำหน่ายนะครับสำหรับ Mazda3 นะครับ ด้านหน้าครับ คันนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ เป็นซีดานเนี่ยเป็นตัวท็อป ตรงคิ้วตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ถ้าในส่วนของ 5 ประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ด้านหน้าระหว่าง 4 แล้วก็ 5 ประตูของ Mazda3 จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้โลโก้ Mazda ครับ จะมีตัวไอคอลิกนะครับ ก็คือมีตัวระบบเรดาร์นะครับ กล้อง 360 ตรงนี้ เซ็นเซอร์หน้าหลังช่วยเบรกอัตโนมัติ ตัวระบบไฟหน้า ALH นะครับ เป็นระบบไฟแบบอัจฉริยะปรับสูงต่ำซ้ายขวาให้เอง ความปลอดภัยนี่ครบอยู่แล้วนะครับ ล้อเป็นขอบ 18 นะครับ ยางโยโกฮาม่าอันนี้ตัวล้อแม็กเป็นสีแบบนี้นะ เป็นสีสว่างนะครับ ถ้าเป็นในรุ่นของ 5 ประตูเนี่ย ล้อแม็กจะเป็นสีเข้มนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคอนเซปต์แนวหรูหรานะ รุ่น 4 ประตูนะครับ ซีรีส์ยาง 21545 R18 ครับ เป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ นี้ทางด้านข้างครับ รุ่น 4 ประตูเนี่ย จะมีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ นี่ ให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกปรับไฟฟ้ามี Blind Spot นะครับ มี RCTA มีแจ้งเตือนเวลาเบี่ยงออกนอกเลน แล้วก็ดึงกลับเข้าเลนให้นะครับหลังคาสลูปนะครับ อันนี้เป็นแบบ กระดกขึ้น ก็เปิดได้ 2 step ครับ กระดกขึ้นหรือว่าเปิดทั้งตัวกระจกก็ได้ ตัว Smart Keyless นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เวลาล็อกปลดล็อก ใช้เป็นสัมผัสเอานะครับ ทรงซีดานครับ คันนี้ครับ บอดี้ดูใหญ่มาก ดูหรูหรามากนะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายนะครับ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด กล้องทางด้านหลัง เป็นปลายท่อคู่นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 2.0 เบนซิน NA ไม่มีระบบอัดอากาศนะครับ เป็นปลายท่อคู่เนี่ยมาจากโรงงานเลย สภาพตัวรถครับก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเป็นรถผู้บริหารใช้งานนะครับ ใครหารถไปใช้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนนะ ส่วนลดเยอะๆนะครับ ก็ลองดูคันนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็เลขไมล์กันครับ มาในส่วนของภายในครับ รุ่นท็อปของ Mazda 3 แน่นอนวัสดุเขาดีมากๆนะครับพรีเมียมมากๆ เครื่องเสียง Bose นะฮะ นี่นะครับ 12 ตำแหน่งกระจกปรับไฟฟ้าทางด้านข้างก็จะเป็นหนังแบบนี้ อันนี้เป็นบุนุ่มหมดเลย นี่ครับ วัสดุเขาดีมาก อันนี้ก็บุนุ่มนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่นะฮะ ดูสภาพตามจริงได้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ นี่ปรับขึ้นลงหน้าหลัง มีด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นปรับพนักพิง เราก็สามารถ Memory ตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่ง บริเวณตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมตัวระบบทั้งหมดนะครับ มี iStop มีการลื่นถลายอะไรต่างๆ เราสามารถเลี่ยงฟังก์ชันตรงนี้ได้ ไฟหน้าออโต้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็จะมีตัวระบบไฟอัจฉริยะ ALH ปรับสูงต่ำซ้ายขวาให้เอง รุ่นนี้นะครับ มี Paddle Shift นะครับ ทางด้านหลังเกียร์เป็น 6 สปีด แล้วก็จะมีตัวระบบ MRCC นะครับ เป็นตัวระบบล็อกความเร็ว แล้วก็แปรผันตามรถคันข้างหน้าด้วย ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ครบจริงๆ อ่ะ เราไปนั่งดูข้างในกันดีกว่า สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ เลขไมล์ครับ คันนี้ 6,736 นะครับ วิ่งไม่เยอะนะ ไม่ถึงหมื่นนะครับ ยังไม่จดทะเบียนด้วยนะครับ คันนี้ 4 ประตูซีดาน ออกแนวแบบหรูๆผู้ดีไปเลยนะครับ ทางด้านบนเนี่ยมีหน้าจอที่เป็น Driving Display นะครับ นี่จะมีค่าความเร็ว ยิงขึ้นไปอยู่นะ อันนี้สะท้อนแสงอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ 8 นิ้ว มีกล้องรอบคัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ ตัวนี้ต้องเสียบสายนะครับ แล้วก็ยังไม่มี Wireless Charge นะ วัสดุเขาดีมากนะครับ นี่ก็จะเป็นบุนุ่ม แอร์แยก Dual Zone นะครับ ผ้าหลังคานะครับ ในรุ่น 4 ประตูเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ถ้า 5 ประตูจะเป็นสีดำ ตัวนี้ก็คือให้อารมณ์แบบหรูหรา นี่ฮะ เป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ สีสว่างนั่นเอง มีหลังคาสลูปนะครับ เปิดปิดได้ กระจกตัดแสง คือตัวท็อปต้องบอกว่าเขาแบบจัดมาให้เต็มพิกัดเลยครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าจอนิดนึง อันนี้ในส่วนของหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนไม่ได้นะ แล้วก็ควบคุมผ่านปุ่ม Commander ด้านล่างตรงนี้เอานะครับ นี่ฮะ ฟอนต์สวยมากนะครับ interface สวย แล้วก็กล้องเป็นแบบ 360 นะครับ เดี๋ยวเรียกดูกล้องให้ดู กล้องคือชัดมากนะครับ มีเส้น guideline โยกซ้ายโยกขวาตามพวงมาลัยให้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีมุม Bird Eye View ทางด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ เราเรียกกดปุ่ม ดูได้เลย นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้ผมเปิดประตูอยู่นะ แล้วก็กล้องทางด้านหลังก็คือเข้าเกียร์ถอย ตรงนี้ด้านล่างมี USB ให้ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ หลุมวางแก้วนะครับ นี่ วางได้ 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะวางกุญแจก็ได้ มือถือก็ได้ โทรศัพท์ก็ได้ เกียร์ 6 สปีดนะครับ ออโต้แมนนวล ปรับเป็นโหมด M ได้ โหมดสปอร์ต เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮนะครับ ตัวปุ่มก็เอาไว้ควบคุม หน้าจอนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม volume มีที่วางแขนให้นะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ นี่ก็วัสดุดีแบบเช่นเคย นี่นะฮะ เป็นบุนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราดูบล็อกด้านในนิดนึง ทางด้านในก็จะมี USB ให้ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ power outlet อันนี้เป็น ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในจะเป็นสีดำนะ เป็นโทนแบบ ดำล้วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน อันนี้เบาะในแถวที่2ครับ ก็เป็นหนังทั้งตัวนะครับ ตัวเบาะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ ที่วางของหลังเบาะ2ฝั่งนะครับ มีนะครับ ตรงนี้ก็มี อันนี้เบาะด้านหลัง แล้วก็จะมีที่วางแขน ตรงนี้นะครับ เปิดมามีช่องใส่แก้วได้2ช่อง แล้วก็ตรงแผงประตูด้านข้างเนี่ย สามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับ ได้ทั้ง2ฝั่งเลย นี่ฮะ อันนี้ดูแบบ เปิดหลังคาอยู่นะ คือวัสดุเขาแบบพรีเมียมจริงๆครับ นี่ โดยส่วนตัวก็นั่งได้นะครับ อันนี้เบาะถอยมาค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับ ก็จะเก็บขาด้านล่างตรงนี้ได้ ลองมานั่งดูก่อนได้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายครับ มีปุ่มเปิดจะอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นะ นี่ฮะ กดได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ ก็จะเป็นทรงซีดานนะครับ ที่เก็บสัมภาระครับ เก็บได้เยอะมากนะฮะ นี่ตัวเบาะพับได้ 60-40 เช่นเดิมนะครับ ก็จะมีปุ่มพับเบาะตรงนี้ ยาวมากนะครับ เราแบบเก็บไม้กอล์ฟได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะก็พับทะลุได้ ตัวนี้จะมียางอะไหล่มาให้นะครับ นี่มียางอะไหล่มาให้ เรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่มีที่จับนะ อันนี้เอาไว้ปิด แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ไฟท้าย LED นะฮะ ทางด้านหลัง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ฮะ ไฟท้ายพอเปิดไฟนะครับ ยามค่ำคืน เป็นไฟโดนัทเลยนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา สวยไหม สวยนะ คันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ ตามที่พี่ๆเห็นเลยนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อย ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ครบนะครับ เดี๋ยวมีถาดท้ายแถมเพิ่มเติมไปให้ใครที่สนใจนะ ส่วนลด 270,000 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ จะเอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวก็ได้ หรือถ้าใครพอมีเงินดาวพอมีงบดาวเนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดต้นได้เลยนะครับ ยอดผ่อนจะถูกลง ฟรีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับ และที่สำคัญมีคันเดียวนะ เลขไมล์ประมาณ 6,700 นะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าอยากดูรถจริงมาดูที่ Mazda เพชรเกษมได้เลยนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ถัดไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ